เบิร์ดเทคนิคเปิดใจเล่าครั้งแรกเผยชัดทำไมเงียบมาตลอด 3 ปี สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของดาราสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดา หลังได้เข้าให้ข้อมูลกับทางด้าน DSI โดยเบิร์ดกล่าวว่าดีใจที่ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ทำตามหน้าที่ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขานัดแล้วถ้ามีปัญหาหรือมีเรื่องสำคัญก็สามารถทักมาหาได้โดยตรง ผมให้ข้อมูลทางคดีกับ DSI เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องของไทม์ไลน์ที่ตนไปภูเก็ตคือ ตนไปจังหวัดภูเก็ตในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และกลับกรุงเทพในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เพราะแตงโมมีถ่ายละครในวันที่ 22 หรือ 23 กุมภาพันธ์ ตนไม่แน่ใจ แต่วันที่เกิดเหตุคือวันที่ 24 กุมภาพันธ์ โดยแตงโมได้บอกกับตนก่อนลงเรือหนึ่งคืนว่าจะไปกินข้าวกับกระติกและเพื่อน เบิร์ดยังเผยอีกว่าก่อนเกิดเหตุแตงโมแต่งตัวตามปกติ จากนั้นมาหอมแก้มแล้วบอกกับตนว่าที่รักเขาไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วนะ ระหว่างที่ตนนอนอยู่บนเตียง ตอนนั้นตนก็ไม่เอะใจว่าเป็นการบอกลา เพราะทำเป็นปกติก่อนออกไปข้างนอกอยู่แล้ว ทั้งนี้ตนยืนยันว่าตนไม่รู้จักกับคนบนเรือสักคน รู้จักเพียงกระติกคนเดียว แต่ก็ไม่ได้สนิทกัน ส่วนอีกคนที่ชื่อ X ที่ให้ข้อมูลคนบนเรือตนไม่ได้สนิทด้วยรู้จักกันเพียงแค่วันที่ไปขับรถเล่นที่บางแสนจังหวัดชลบุรีเพียงวันเดียว และตนก็ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลย ส่วนรายละเอียดอื่นอยู่ในสำนวนคดีเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ในวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 19:19 น.ตนได้คุยกับแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย โดยแตงโมบอกว่าถึงร้านอาหารแล้วกินข้าวแล้ว เธอกินข้าวหรือยัง ตนตอบกลับไปว่ากินแล้วกำลังทำงานอยู่ หลังจากที่เบิร์ดพูดประเด็นดังกล่าว ปรากฏว่าเพื่อนของเบิร์ดที่มาด้วยพยายามดึงตัวเบิร์ดออกไปแล้วบอกว่าพอแล้ว โดยเบิร์ดได้เผยอีกว่าผมไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ อยากให้สังคมเสพข่าวแต่ไม่ต้องเชื่อข่าวทั้งหมด ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะ ทั้งนี้ผมไม่เคยโดนข่มขู่และไม่กลัวใครด้วย อย่างไรก็ตาม หลังจากจบคำถามนี้ปรากฏว่าเพื่อนของเบิร์ดดึงตัวเบิร์ดออกไปอีกครั้ง จนไปถึงรถทำให้เบิร์ดมีอาการฉุนเฉียวสะบัดแขนเพื่อน แล้วบอกว่ากูขอพูดจากนั้นเบิร์ดกลับมาที่จุดให้สัมภาษณ์พร้อมเผยว่าตลอดเวลาที่ผมไม่ออกมา 3 ปี ผมเสียใจ ผมเจ็บ เพราะแต่ละคนจิตใจไม่เหมือนกัน ผมขอโทษที่มีอาการแบบนี้ ผมรู้สึกอึดอัด บางครั้งเจอข่าวคนโจมตีผม แค่อยากจะบอกว่าจิตใจคนเราไม่เหมือนกัน ผมก็รับได้เท่านี้ แต่ละคนรับได้ไม่เท่ากัน ทุกวันนี้ผมเลือกทำตามใจของตัวเอง ไม่ได้ทำตามใจคนอื่นที่ไม่ได้ออกมา แต่สิ่งที่คนเรียกร้องให้ตนออกมา เป็นการทำตามใจของคนอื่นแต่ที่ตนเองไม่ได้ออกมาเป็นเพราะว่าตนทำตามใจของตัวเอง
ค่ะพี่เบิร์ดคะวันนี้เรามาให้ข้อมูลกับท ดีไซน์เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไงครับก็ดีใจครับที่ ได้ออกมาแสดงความบริสุทธิ์แล้วก็ทำตามหน้าที่แล้วก็ ทำในสิ่งที่เขานัดแล้วครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาหรือ มีเรื่องสำคัญอะไรที่เขา จะขอเพิ่มก็ทักมาหาผมโดยตรงได้เลยครับ ครับผมก็ ไปก็คือว่า ให้ข้อมูลทาง คดีไปกับทาง
ได้
DSI เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ขอพัก
ให้ข้อมูลในเรื่องอะไรบ้าง
ก็ทุกเรื่องเลยครับผมครับ
ไม่ของเราพูด
พี่เบิร์ดค่ะเดี๋ยวครูขออนุญาตถามย้อนหลังได้ไหมคะว่าตอนที่วันนั้นนะคะที่เกิดเรื่อง
ครับ
เราทำอะไรอยู่แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่คุณแตงโมบอกว่าอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะคะเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวผมขออธิบายง่ายๆเลยครับคือว่าผมไปภูเก็ตวันที่17แล้วผมกลับจากภูเก็ตวันที่19แล้วคือโมลงเรือวันที่24แล้วจะมาบอกว่าผมรีบกลับมาวันเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็งงก็คือว่า ไทม์ไลน์จริงๆแล้วอ่ะ คือผมเดินทางวันที่17แล้วผมก็กลับกรุงเทพมาวันที่19แล้วรู้สึกว่าโมก็มีถ่ายละครที่เป็นละครที่เขาถ่ายยังไม่จบ ก็คือถ่ายต่อถ่ายละคร วันที่22หรือ23อะไรประมาณนี้ผมอาจจะจำไม่ได้ประมาณนี้ครับ
ในวันนั้นนะคะวันที่ลงเรือไปขออนุญาตถามค่ะ
ครับ
ว่าพี่แตงโมบอกอะไรกับเราบ้างคะว่าจะไปทำอะไรคะ
ก็คือ บอกผมก่อนที่จะลงเรือคืนหนึ่งครับสมมุติว่าพรุ่งนี้จะลงเรือบอกผมคืนนี้ว่า พรุ่งนี้เดี๋ยวเขาอ่ะจะไปกินข้าวกับเพื่อนนะ ลงเรือไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วผมก็ถามว่าไปกับใครเขาก็บอกว่าไปกับเพื่อนกติกแค่นี้ครับผมก็ไม่ได้ถามต่อแล้ววันที่ลงเรือก่อนที่เขาจะเดินทางออกจากบ้านผมได้นอนอยู่บนเตียงแล้วเขาก็แต่งตัวเสร็จแล้วเขาก็เดินขึ้นมาลาผมว่าที่รักเขาไปแล้วนะเขาออกจากบ้านแล้วนะมาหอมแก้ม ครับ ก็คือ นั่นแหละครับ
วันนั้นเราเลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นการเป็นลางสังหรณ์เหมือน
ไม่ได้เป็นลางอะไรเลยครับก็คือปกติเหมือนเขาออกไปถ่ายละครเขาก็มาลาผมปกติเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
บอกแค่ว่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนใช่ไหมคะแล้วบอกว่ามีคุณกติกแล้วก็มีใครอีกไหมคะหรือบอกแค่ชื่อคุณกติกคนเดียว
ใช่ครับ บอกแค่ชื่อกติกคนเดียวครับแล้วผมก็ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มแล้วครับและอีกอย่างผมอยากพูดนะครับผมไม่ได้รู้จักกับคนบนเรือเลยนะครับสักคนเดียวผมรู้จักแค่กติกแค่คนเดียวแล้วผมก็ไม่ได้สนิทกับกติกด้วยครับแล้วคนที่บอกว่าผมรู้จักกับคนบนเรือคนบนเรือรู้จักผมผมไม่เคยรู้จักใครเลย ผมไม่มีเบอร์ผมไม่เคยคุยกับใครทั้งนั้นคนบนเรือ
ชื่อเอ็กด้วยคน
คนแล้วคนชื่อเอ็กที่ออกมาให้สัมภาษณ์หรือที่ออกมาให้ข้อมูล
ออกรายการ
ออกรายการอะไรสักอย่างผมได้ไปดูมาแล้วผมรู้จักกับเขาแต่ผมไม่ได้สนิทกับเขาผมรู้จักกับเขาแค่วันเดียว
วูบ
คือเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทผมชื่อน็อต น็อตเป็นเพื่อนผมรู้จักกับคนชื่อเอ็กเป็นรุ่นน้องกับคนชื่อเอ็กแล้ววันนั้นผมได้ไป ขับรถเล่นกับเพื่อนผมแล้วก็รุ่นน้องผมที่บางแสน เพื่อนผมที่ชื่อน็อตโทรไปหาคนชื่อเอ็กว่าพี่เดี๋ยวผมไปขับรถเล่นกันที่บางแสนเขาก็ติดต่อกันอะไรของเขาแต่ผมมันไม่ได้รู้จักกับคนชื่อเอ็กเพิ่งไปรู้จักกันแค่วันนั้นแล้วหวัดดีครับพี่ชื่อเอ็กแค่นั้นเลยแล้วผมก็ไม่ได้ติดต่ออะไรเขาไม่มี connection ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรกับเขาเลยเขาสนิทกับคนชื่อน็อตมากกว่าเขาเจอผมแค่ครั้งเดียวก็คือวันที่ขับรถเล่นแค่นั้นเลยครับแล้วผมก็ พูดอธิบายข้อมูลที่มีประโยชน์ กับทางดีไอไปหมดแล้ว คือผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้นะฮะ
มาก
ครับผม
ขอมากครับ
หลังจากที่แตงโมออกจากบ้านไป
ขอ
ครับ
ค่ะได้พูดคุยอะไรกันอีกไหมคะ
ไม่ได้ก็คือทัก มันอยู่ในข้อความมันอยู่ในรูปคดีครับก็คือมีหลักฐานทุกอย่าง ผมให้ทางดีไอไปหมดแล้วครับ
วันนี้ทัก
สรุปแล้ว
โอเคครับ
ข้อความกับคุณแตงโมไปครั้งล่าสุดกี่โมงอะคะ
ล่าสุดที่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วประมาณ 1:19 น.ครับ
19:19คือครั้งสุดท้ายที่เราติดต่อคุณแตงโมได้
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็น
ตอนนั้นเขาบอกว่าอะไรคะตอนนั้น
คือเขาก็ถามผมว่าเธอกินข้าวหรือยังเขามาถึงที่ร้านอาหารแล้วลงเรือกินข้าวแล้วเธอทำอะไรผมก็บอกผมทำงานทำไมเธอไม่บอกเขา ก็ผมไม่ได้บอกคืองานผมทำงานไม่ได้ผมไม่ได้ทำงานประจำวันนี้ผมอยากทำอันนี้พรุ่งนี้ผมอยากทำอันนี้ผมมีหลายอาชีพครับ
ขอมากครับ
ว่ามีคนบอกว่า
เดี๋ยวผมขอ
ขอมากครับขอโทษนะครับ
ไม่ ขออีกนิดนึง
ขอโทษพอแล้วครับ
ครับ
วันนี้ยังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุอยู่ไหมคะ
คือลึกๆแล้วผมไม่เชื่ออยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ผมขออนุญาตนะครับ
มันได้อยู่ในสำนวนคดีอะครับโทษ
มันอยู่ในคดีหมดแล้วครับ
เบิร์ดค่ะขอคำถามเดียวว่าตอนนี้
ทีนะครับ
อ่ะ
จนถึงสังคมมันโจมตีเราเรามองหรือว่าเราอยากอธิบายกับเขาว่ายังไงบ้างคะ
คือ
พูด
ผมอยากให้สังคม เสพข่าวแต่ยังไม่ต้องเชื่อข่าวที่เสพทั้งหมด คุณควร คิดวิเคราะห์แยกแยะครับแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอมากครับขอมากครับขอมากพี่
ขู่บ้างไหมพี่เบิร์ดมีคนขู่บ้างไหมคะ
ขอมากครับ
ไม่มีคนขู่ผมครับผมไม่กลัวใครด้วยครับ
ขอมาก เฮ้ยขอมากครับขอมากครับขอโทษทีนะครับขอโทษทีนะครับขอมากครับขอโทษทีนะครับพี่ขอโทษทีนะครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับพี่
กูติด
โอเค
ไม่อยากพูด
ใจเย็น
ที่ผมไม่ออกมา3 ปีอ่ะ ผมเจ็บผมเสียใจแต่ละคนจิตใจแต่ละคนแม่งไม่เหมือนกัน
โอเค
ลายมือแม่งยังไม่เหมือนกันเลยความคิดยังไม่เหมือนกันเลยคุณจะมา
โอเค โอเค
เอาง่ายๆนะครับผมขอโทษที่มี อาการหรือ มีอาการแบบนี้ผมรู้สึก อึดอัดนะครับที่เจอข่าว คนโจมตีผมหรืออะไร ผม แค่อยากจะบอกว่า จิตใจคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย คนเรา ผมรับได้แค่เนี้ยผมก็รับได้เท่านี้ คุณรับได้เท่านั้นคุณก็รับได้เท่านั้น คือเหมือนกับว่า ทุกวันเนี้ยผมเลือกทำใจตามใจผมผมไม่ได้ทำตามใจคนอื่น ที่ผมไม่ได้ออกมาคนอื่นอยากให้ผมออกมา แต่นั่นคือทำตามพวกคุณ แต่ที่ผมไม่ออกคือผมทำตามใจผมครับขอบคุณมากนะครับ
โทษทีนะครับขอโทษทีนะครับพี่
ค่ะพอละพอละ
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ